สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งเก้าหกนะครับมีพระสวยๆยี่สิบรายการมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับมีพระสวยๆยี่สิบรายการนะ สนใจติดต่อ add ไลน์เบอร์โทรนะครับไลน์กับเบอร์นี่ อันเดียวกันเลยนะนี่นะครับช้าๆเลยนะ add ไลน์นี้นะครับ เบอร์โทรในศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งนี่ก็เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลยนะครับนี่ เป็นหล่อโบราณเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่สอง เป็นพระเนื้อว่านนะครับทางใต้นะ นี่นะครับ เป็นนั่งห้อยขานะครับผมจำหลวงพ่อไม่ได้นะ หรือจะเป็นวัดศรีมหาโพธิ์อะไรสักอย่างนี้นะครับทางใต้นะ ผิดถูกก็ขออภัยนะครับ หลวงปู่ทวดนะ รายการที่สาม เป็นสมเด็จเก่านะครับเลี่ยมพลาสติกเลยนี่เนื้อหาจัดปึกเลยนะครับ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนี่เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่สาม รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านเลยนะมีคราบปลวกขึ้นข้างบนนะครับ คราบปลวกนี่ต้องขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เราจะไปวานไปจ้างเขามาขึ้นนี่ เขาไม่มาหรอกนะนี่ เก่าๆเลย รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ รูปทรงสวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่หก ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงขาวเลยนะครับนี่ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อสีขาวๆเลยนะครับนี่นะครับนี่ รายการที่เจ็ด เป็นพระสมเด็จนะครับสภาพผ่านการใช้แต่เนื้อหาเก่าจัดจ้านมากเลยนะครับนี่ ปึกเลยนะครับเนื้อนี่นะ เป็นลูกๆจ้ำๆเลยนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เนื้อดินมาขั้นบ้างนะ เป็นพระขุนแผนนะครับขุนแผนบ้านกลางเนื้อดินเผานะครับนี่นะครับ ทรงพลใหญ่นะครับทรงพลใหญ่ นี่ เนื้อเป็นชั้นๆเลยนะตามสูตรเลยนะครับนี่รายการที่แปด รายการที่เก้า เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นเนื้อผงผสมใบลานนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นอาจารย์เปลืองนะครับอาจารย์เปลืองนะครับสุพิจิตรนะครับพิจิตร รายการที่สิบ จะเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อผงเก่าๆเลยนะครับเนื้อหาจัดจ้านมาก นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะนี่นะ เก่าเหลือเกินนี่ เก่ากึกเลย รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระนางกำแพงนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ เนื้อหาจัดจ้านเก่าๆเลยนะ พระนางกำแพงนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระลีลายืนเนื้อดินนะครับนี่ หน้าหลังนะครับ ถ้าสนใจขอรูปเพิ่มเติมผมแกะพลาสติกให้ได้นะ แต่นี้ผมไลฟ์ไปอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ รายการที่สิบสอง เดี๋ยวผมวัดความยาวให้ก่อนนี้นะครับเป็นตะกรุดตะกั่วนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วเลยนะครับนี่ ม้วนหลายรอบเลยนะขีดปลายนะครับนี่ นี่นะครับ รายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นภาพพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับนี่ อุดผงนะครับนี่ นี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นเต่านะครับ เต่าเก่าเลยนะครับนี่เนื้อดินนะ เคยมีคนถามนะครับตอนนั้นผมหาไม่เจอผมเลยมาไลฟ์ใหม่นะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับสวยงามเลยนะพระองค์นี้นะ นี่เก่ามากเลยนะเนี่ย เพิ่งจะเจอนะครับเลยมาไลฟ์ใหม่นะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระชินราชนะครับเนื้อดินนะครับกุวัดจุฬามณีนะครับ พิมพ์สองปางนะครับด้านหลังนะครับเรียกปางซ่อนหานะครับชินราชหลังปางซ่อนหานะครับนี่ รายการที่สิบเจ็ด เป็นรูปถ่ายนะครับหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีนะครับนี่ รูปถ่ายหลวงปู่หงนะด้านหลังเป็น เนื้อเป็น มีเส้นเกศานะครับเป็นรูปเหรียญท่านอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับทำแปลกดีนะครับไม่เคยเห็น ปู่หงนะครับ รายการที่สิบแปด จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ นี่นะครับมีคราบกุนะครับเก่าๆเลยนะครับนี่ เนื้อเก่าเลยนะครับนี่ รายการที่สิบเก้า เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นนารายณ์นะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อดินกลมๆ ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับนี่รายการที่สิบเก้านะ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระขุนแผนบ้านกลางพายคู่นะครับนี่ เผื่อท่านใดสนใจนะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนี่ ครบยี่สิบรายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณนะครับ